สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับช่องบอนไซดิวเจนนะครับผม ช่องสำหรับคน รักบอนไซ วันนี้เราอยู่กันที่สวนลุงนิดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะให้ลุงนิด พามาแนะนำ ความรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปทักทายลุงนิดก่อนครับลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา เรื่องการเขียงและขึ้นกิ่ง และการสร้างรายละเอียดแต่ละกิ่ง มันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราตามลุงนิด ไปชมเริ่มต้นกันเลย ครับลุงเดี๋ยวเราเริ่มต้นตั้งแต่เขียงหนึ่งกันเลย
ครับ ผม ครับ อันนี้ เราเขียนที่หนึ่ง
ครับผม
เราเล่นไซส์ไม่โต
อือฮึ
ครับไม้ตัวนี้ไม่โตจบแล้วก็ประมาณ ลิโพอ่ะ
ครับผม
ตอนเนี้ย
อือฮึ
จบก็ประมาณลิโพไม่โตไม่โต
ไม่โตอันนี้น่าจะเป็นไม้จิ๋วใช่ไหมลุงไม้จิ๋ว
ไม้จิ๋วฮะไม้จิ๋วไม้เล็กๆเดี๋ยวเราแตกมาแล้วเราจะมาคัดว่าจะเอาอันไหน
เล็กๆไม่เกิน20 เซนเนาะ ครับผม
อันนี้ฮะเขียนที่หนึ่ง
อ๋อนี่เดี๋ยวเลือกตาเพราะตาโมก
มีตาแล้วเดี๋ยวมันแตกมาเยอะ
ตาลอกเยอะ นะครับผม อันนี้คือเขียงหนึ่งนะครับผม
ได้
เดี๋ยวเราไปดูเขียงสองกัน
เขียนที่สอง
เรามาดู ลุง เขียงสองไว้แล้วนะครับผม เราจะขึ้นกิ่งคัดกิ่งยังไงอาจจะเอากิ่งไหนเป็นกิ่งหนึ่งหรือขึ้นกิ่งสองต่อไปนะครับผม
อันนี้ นี่เขียนที่หนึ่งครับทีนี้ตอนนี้เราเลี้ยงมาแล้วได้แล้ว
ครับ
เลี้ยงกิ่งหนึ่งมาเราคัดกิ่งมาแล้ว
ครับผม
เราก็จะได้กิ่งที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาลวดประคองให้ดู เอาลวดประคอง อะไรวะ ประคองกิ่งไปเฉยๆแค่นี้
ประคองกิ่งไว้นะครับเพื่อนเพื่อน
ประคอง
คือไม่ให้กิ่งมันหักเวลาลดน้ำ
ประคองนี่ดีกว่า เดี๋ยวนะ ลวดอ่อนไปหน่อย ประคองไม่ให้กิ่งมันหัก
ครับผม
ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราก็จะประคองกิ่งไว้ เอาลวดประคองระวังตามันอย่างนั้นน่ะตามันน่ะมันจะโดนลูกตาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เป็นไรเราไม่ได้เอาอะไรประคองไม่ให้หมามันชนหรือกิ่งหัก
ครับผม
ประมาณนั้น
อันนี้คือประคองกิ่งไว้นะครับผมป้องกันสัตว์ที่บ้านไหนเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัข
ประคองเฉยๆ นี่ไม้ต้นนี้เราได้กิ่งที่หนึ่งนะ
ครับผม
แล้วอันนี้กิ่งที่สอง
ครับ
อันนี้ลำต้น
อือหือ
เดี๋ยวพอได้ขนาดเดินมาถึงนี่เดี๋ยวเราต้องเก็บที่นี่เดี๋ยวเราต้องเก็บอะไรอีกเก็บลงไป
ก็คือเราต้องเก็บหัวเขียงอีกทีเนาะ
รออันนี้แข็งแรงก่อน
ใช่ครับ
อันนี้แข็งแรงก่อนแล้วก็เก็บอันนี้ลงไป
ครับผม
ให้มันสัมผัสก็กิ่งที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทีนี้เราจะได้นี่แล้วจังหวะดีมันแตกมาเราได้กิ่งที่สอง อันนี้เราได้กิ่งที่สองนี่กิ่งที่สอง นะ แล้วอันนี้เป็นลำต้น
ครับ
ลำต้นต่อไปพันมันไงก่อนพันมันไปก่อน
อันนี้คือการเข้าลวดประคองนะครับ
ประคองเท่านั้นไม่มีอะไรพิธีอะไรไม่ต้องไปดูสวยงามอะไรหรอกพันให้ดูให้น้องๆดูเท่านั้นแหละ
ครับผม แต่ เพื่อนๆอยากดูถูกวิธีการเข้าลวดย้อนกลับไปดูนะครับผมทำไว้แล้วนะครับในคลิป
เนี่ยพัน
นั่นคือการเข้าลวด
คือประคอง
ที่ถูกต้องถูกวิธีอันนี้คือลุงเก็บเข้าประคองไว้นะครับ
เฉยๆ ประคองไปเฉยๆให้ประคองกิ่งไปเฉยๆให้ดูไม้ต้นนี้เดี๋ยวพอได้ขนาดนี้แล้วเราก็จะตัดตรงนี้ เราจะได้กิ่งที่หนึ่งสอง
ครับผม
ลำต้นอันนี้ลำต้นอันนี้ทิ้งจะเห็นชัดเจนและภาพนะแล้วเราเก็บแผลนี้ปั๊บกับไม้ก็จะไม้ต้นนี้ก็จะเริ่มสวยแล้ว
ลำต้น ครับผม ครับผมก็จะเริ่มมีทรง
จะเห็นละ
เรารู้ทิศทางแล้วเราจะไปทางไหน
จะเห็นมูลค่าบอนไซแล้ว
ครับผม
ถ้าเราเก็บนี้เก็บอันนี้ตอนนี้จะเห็นละนะแล้วก็ต้นต่อไป
คือก่อนเก็บเราจะตอนก็ได้ใช่ไหมครับลุงตอนนี้เรา
ได้ตอนได้เลย
ตอนไปทำพันธุ์ทำต้นอีกหนึ่งต้น
ได้เลยนี่ตอนได้เลยตรงเนี้ยตอนได้เลยถ้าเสียดายนี่กำลังสวยๆเลย
ตอนนี้ตอนได้ประมาณนี้ตอนได้แล้วเนาะลุง
ได้เลยได้เลย
นะครับเพื่อนๆ
ได้เลย
ครับผมเดี๋ยวเราไปดู อีกหนึ่ง ต้น นี่ครับจะให้ลุงทำกันแบบเรียวๆนะครับผม สดๆชัดเจน นี่ครับ อันนี้อีกหนึ่งกิ่ง อีกหนึ่งต้นนะครับผมอันนี้เราทำให้เห็นภาพตั้งแต่เขียงหนึ่งนะครับผม ยันตอนนี้เขีย
เขียงสองตอนนี้เขียงสองเขียงสอง
งสองนะครับผม
เขียงสองลวดประคองไปงั้นแหละไม่มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรวือหวา นี่ ลองดูนะครับ
ครับผม
นี่เขียงสองแล้วนี่เรา เปิดอยู่ใช่ไหม
ครับ
นี่กิ่งหนึ่งนี่กิ่งสองแล้วนี่กิ่งหลัง
ครับ ขึ้นกิ่งหลัง
นี่กิ่งหลัง
ครับผม
แล้วก็ ให้น้องๆเห็นเลยนะ กิ่งหลังปั๊มเดี๋ยวเราเลี้ยงนี่ไม่นานไม่เกินไม่น่าต้นนี้ไม่น่าจะเกินครึ่งเดือนนี้หรอก ไม่น่าจะเกินครึ่งเดือนเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ ตัดจากปลายกรรไกรเนี่ย ตัดปลายกรรไกรเนี่ยเราจะได้หนึ่งสองใช่ไหม
ครับผม
ตาเห็นไหมน้องๆเห็นไหมตาเนี่ยกำลังออกอยู่เนี่ยเป็นกิ่งที่สามกิ่งหน้าคือกิ่งสามเนี่ย
นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นตาแตกมาแล้วนะครับ ครับผม
แตกมาเนี่ยกิ่งที่นี่เป็นลำต้น
ครับผม
ฝั่งนี้เนี่ยใบเนี่ยจะเป็นลำต้นที่ขึ้นมาต่อไปเนี่ยตัดตรงนี้
ก็คือทางนี้ขึ้นกิ่ง
ทางนี้เป็นกิ่ง
และต้นตรงนี้ขึ้นเป็นต้นขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับที่เห็นนี่ครับ
ตรงนี้เป็นต้น เนี่ย เราก็จะใกล้เคียงแล้วตัวนี้ใกล้เคียงแล้วเนี่ยครับจะเป็นบอนไซแล้วเนี่ย
นี่ก็เริ่มจะเป็นทรงเป็นลาย
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
ทางนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องรายละเอียด
ได้เดี๋ยวเราก็ว่ากันอันนี้ปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปก่อนนะครับผมจะรูปทรง
ต้องเลี้ยงเงี้ยเราอย่าเพิ่งทำให้จบ
ครับผม
อย่าที่เคยบอกไปแล้วว่าอย่าเลี้ยงให้จบประคองกันไปเงี้ย
ครับผม อย่าเลี้ยงให้จบเพื่อนๆเทคนิคการเลี้ยงขึ้นกิ่งให้จบพร้อมๆกัน และได้กระดาษพร้อมๆกันย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ผมทำไว้แล้วหนึ่งคลิป ต่อไปเรามาดูเขียง3กันนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เสียงสาม
นี่อันนี้ นี่เขียงหนึ่งเขียงสองนี่กิ่งที่สาม
ครับผม
ข้างหลังนั่นมันกิ่งหลัง
อือฮึ
ไอ้ลำต้นก็เลี้ยงขึ้นไป
ครับผม
ไอ้ลำต้นขึ้นไป
ครับผมจากต้นเมื่อกี้เนาะที่เราแตกตามาเราเลี้ยงยื่นออกไป
ใช่ไหมฮะ
นะครับผมอีกกิ่งหนึ่งเราก็จะทำตั้งต้นขึ้นไปนะครับผมอันนี้เป็นเขียงหลัง
กิ่งหลัง
จากต้นเมื่อกี้ที่เห็นว่ามันมีตาออกมาหน่อยสองหนึ่งตาสองตาแล้วคัดกิ่งนั้นเข้าลวดประคองไว้นะครับอันนี้เราก็ตั้งยอดแล้ว นี่คือรอเขียงสาม
อันนี้เป็นลำต้นเป็นสามต่อไป
เขียงสาม
นี่เราได้กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามนะ
ครับผม
เดี๋ยวกิ่งที่สี่ก็มาเล่นตาเนี่ยแถวๆเนี้ย เนี่ยตาเนี่ย
คือระหว่างเราเข้าลวดเราก็บิดตารอใช่ไหมลุงบิดตารอเลยเพื่อความง่ายเพราะไม้แก่ไปบิดแล้วบางทีมันบิดลำบาก
ใช่ ได้ ใช่ไหม
กิ่งหักบ้างอะไรบ้าง เราจะบิดกันตั้งแต่อ่อนๆกันเลยนะครับผม
อ่อนๆกันเลย
นี่ครับ
อ่อนๆกันไปเลย
สวยๆ
เห็นไหม
อันนี้ก็จะเห็นเป็น เริ่มเป็นบอนไซเคลื่อนขึ้นมาแล้ว
เริ่มละ
นี่นะครับเริ่มมีความสวยว่าเป็นรูปเป็นทรง นะครับผมนี่สวยๆนะครับ
เริ่มเห็นละ
ขึ้นเป็นทรงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับผม นี่ครับ
มาดูนี่เลย
นี่อีกหนึ่งต้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบ สวยๆครับ
นี่มัน1 2 3 4 5ไม้จะจบไรเขียงตัดแค่นี้จบแล้วเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวให้ลุง <coughs> นับตากิ่งให้นับกิ่งให้ดูว่า1 2 3ขึ้นยังไงนะครับผม
เนี่ ยกิ่งที่หนึ่งตอนนี้เรามาได้นี่แล้วปลายเรียวแล้ว
ครับผม ครับผม
กิ่งที่หนึ่งนี่กิ่งที่สอง
2
อันนี้กิ่งที่สาม
ครับผม
อันนี้กิ่งหลังตรงนี้หลังนะหลังอยู่นี่หลังแล้วกิ่งที่สี่
กิ่งหลัง อ่าฮะ นี่ครับกิ่งที่4
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังไม่ต้องไปนับมันมีอยู่แล้ว
1 2
ห้าเนี่ย หนึ่งน้องๆเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
นี่กลางหลังไม่ต้องนับแล้วก็เดี๋ยวเราตัดนี่ก็จบแล้ว
ข้างหลัง แต่เรา จนมีจำกัดไหมครับลุงว่าเราต้องขึ้นกี่กิ่ง
มัน
มาตรฐานกี่กิ่ง
อยู่ที่ความสูงเขียงอ่ะมันอยู่ได้ไม่เกิน6-7
ความ
เขียง6-7 กิ่ง
ครับผม
นับนะไม่เกิน6-7 กิ่ง
คือเราอยู่ที่ขนาดลำต้นด้วยใช่ไหมลุง
อยู่ที่ขนาดลำต้นอยู่ความสูงความอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เกินถ้าตัดเขียงก็ไม่เกิน7 เขียง
ครับผม
นี่1 เขียง2 เขียง3 เขียง4 เขียง5 เขียง6 เขียงอันนี้มันเร็วเลยเขียงเนี่ยมันเล็กๆเราตัดแป๊บเดียว
5 เขียง ก็คือ ส่วนมากมาตรฐานก็ประมาณ7เขียง7 กิ่ง
7 เขียงแต่มันก็เล็กๆอ่ะ
ครับผม
มันยากไอ้เขียงเนี่ย ไอ้เขียงเนี่ยมันนาน
นานคือ 1กับ2
นี่ตัวเนี้ยตัว สุดยอด
ครับผม
ยิ่งไม้ค่อนข้างโตด้วย
ครับผมแต่นี้เราขึ้นกิ่งครบเราเขียงครบ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการทำแขนงกิ่ง
เออ
หนึ่งขึ้นยังไงนะครับผม
เออ
เนี่ยครับเดี๋ยวให้ลุงบอก
ได้
นี่นะครับอันนี้เขียงหนึ่ง อาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยนะเพื่อนๆนี่ครับ
มันจะ ใบมันจะมัวมั่ว จะให้ดูเขียงกิ่งหนึ่งขึ้นกิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
จะให้กิ่งมันมีกิ่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง นะครับผม ไปครับ ครับเพื่อนๆเรามาดูการขึ้นกิ่ง หนึ่งกิ่งสอง อันดับแรกเราก็ดูหน้าไม้
หน้าไม้นี่ปังเป็นหน้าด้านนี้เราก็จะเขียงเนี่ย
ครับผม
เขียงหนึ่งเขียงแล้วเราก็จะได้กิ่งซับข้างหลังเนี่ยกิ่งเนี้ย
เขียงหนึ่ง
ไปหลัง
ครับผม
กิ่งเนี้ยซับไปหลังแล้วเนี่ย
ครับผม
แล้วก็มาเมนหน้าอยู่ตรงนี้ เนี่ยน้องๆเห็นไหมเนี่ยกดให้ดู
นี่เห็นชัดเจนนะครับผม
เนี่ย
นี่
เป็นกิ่งหน้ามันจะซ้ายฝา
อันนี้ก็ ครับผมซ้ายขวาแล้วก็
มันมาซ้ายแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆน้องๆก็ไล่มาเรื่อยๆไล่ข้อเขาเรียกตัดไล่ข้อเนี่ยเรียกตัดไล่ข้อ
ครับผม
ตัดไล่ข้อมาเรื่อยๆ
แล้วมันจำเป็นไหมครับลุงกิ่งหนึ่งต้องอยู่ทางฝาอย่างเดียวหรือกิ่งหนึ่งขึ้นอยู่ที่
ไม่จำเป็นอยู่ ซ้ายก็ได้ฝาก็ได้
ขนาดไม้หรือรูปทรงไม้หน้าไม้
ไม่จำเป็นไอ้กิ่งหนึ่งจะอยู่ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ซ้ายก็ได้หรือฝาก็ได้ไม่จำเป็น
อ๋อ
ไม่จำเป็นเลย
ก็คือขอให้เวลาขึ้นกิ่งซับ ซับเมนขึ้นกิ่งหลังไปก่อนนะครับกิ่งเมนหนึ่งกิ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
ขึ้นซับกิ่งหลังซับหลังเรียกซับหลัง
ใช่ขึ้นหลังไปก่อน คือเราเขียงปังมันจะออกมาได้สองกิ่งใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ไว้หลังกิ่งหนึ่งแล้วก็มาเป็นเมนหน้ากิ่งหนึ่งเอาตัวเมนหน้าอันเนี้ยมาหน้ากิ่งหนึ่งแล้วก็เลื่อยมา
ครับผม เมนหน้า เลยมาเอาเมน
เพื่อเปิดเอาไว้หลังเพราะว่าเพื่อเราจะเปิดหน้าให้มันฟ้างขึ้น
เพราะเวลาเรามองเข้าไปแบบนี้เราจะเห็นกิ่งหลังครับผม
มันจะได้เห็นฟ้างขึ้น ใช่ไหมได้เห็นกิ่งหลังชัดๆบัง
เห็นกิ่งหลังชัดเจนมาบังเฉียงมานิดนึงก็จะเห็น นะครับผมเพื่อนๆนี่
เนี่ย ฟ้างขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันจะสวย ครับแล้วมันจะสวยนี่มันจะมองไม่ค่อยชัดเพราะใบบังหมด
ใช่ครับนี่ครับ
นะ
นี่ชัดเจนครับผม
เนี่ยคร่าวๆนะ
ก็คือต่อไปพอขึ้นเมนเสร็จเราก็ไปเขียงทำรายละเอียดมันก็จะขึ้นหนึ่ง
เต็ม ใช่ไหม เขาเรียกตัดไล่ข้อ
มันจะขึ้น1 2 3เหมือนกับขึ้นเมนหลักมา
ใช่ตัดไล่ข้อเหมือนกันนะตัดไล่ข้อเนี่ย
ครับผม นี่ครับ
ไล่ไปเงี้ย
และกิ่
แล้วก็จะได้ไม้ที่ดี
งสองก็ซับเมนคือเอาออกข้างหน้า
คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็แค่ตัด
คือ
คือกิ่งสองเนี่ยมันจะเฉียงมา45หน้าอยู่แล้ว
ใช่ครับนี่นะครับเพื่อนๆก็คือ
เพราะมันไม่ตรงกัน กิ่งสองไม่ตรงกัน
45หน้าขึ้นกิ่งหนึ่งก็คือซับเมนขึ้นหลัง
อืม อืม
ขึ้นกิ่งสองก็ซับเมนมาข้างหน้าเฉียง 45
นะ อ่า
ทีนี้ก็จะไล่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 ไป
ไล่ไปเรื่อยๆรอบต้นวนไปวนไป
จนจบรอบต้นคือวนขึ้นวนขึ้น
วนไปรอบ
ก็ทำเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
นี่คือการขึ้นกิ่งนะครับผม ไม่ใช่ว่ากิ่งหนึ่งเอามาขึ้นซับเมนหน้านี่ก็มันก็ขึ้นได้แต่มันก็ไม่สวย <laughs> นอกจากอนุโลมตาไม่มี
มันจะ มันจะบังมันจะบัง อืม อืมมันจะบัง
นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธี แก้
อืม
เวลาตาไม่ขึ้นตาไม่มีตาไม่ขึ้นตรงที่เราต้องการ
เออ
แก้ยังไงนะครับ
เออ
ครับลุงเดี๋ยวขอความรู้อีกหนึ่งอย่าง
ครับ
คือเวลาเราคัดกิ่งอะไรแล้วเรียบร้อย ถ้ากิ่งมันขึ้นไม่ตรงตำแหน่ง และเผลอๆเราไปเข้าลวดทับตาลบอด เราจะแก้ยังไงครับผมเวลาขึ้น คือมันขึ้นสูงไปต่ำไปกิ่ง เราจะแก้วิธียังไง
อันนี้น้องๆนะมันสำหรับโมกมันมีวิธีที่น่าจะทำได้ดีก็คือทาบ เนี่ยกิ่งเวลานี้1 2มันมีปัญหาไปแล้วใช่ไหมเราจะให้มันมีมันต้องมีอยู่แล้วกิ่ง2เนี่ยเราจะต้องทาบมันอะ
ครับผม ทาบ
วิธีการทาบมันเราก็ต้องหาลูกมันมาทาบคือลูกอย่างต้นเนี้ยเราก็เอาลูกมันเลย
ครับผม
เราเลี้ยงลูกมันมามันขึ้นจากตานี้มา
อ๋อนี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับดึง
เราก็เก็บ เราก็เก็บลูกมันไว้มานี่แล้วก็เอามาแปะไว้ก่อน
แปะขึ้นไปก่อน
เอามาแปะอัดไว้ก่อนแต่ยังไม่ทาบนะ
ครับ ครับ
เอามาอัดไว้ใกล้ๆเขียวลวดประคับไว้ก่อนแล้วพอมันแข็งแรงอยู่นิ่งดีแล้วถึงทาบเข้าไป ถึงผ่าถึงกรีดเอาคัตเตอร์กรีดเข้าไปแล้วถึงอัดเข้าไป
ครับ
อย่าเอาไปทาบเลยมันอาจจะหักได้ เอากิ่งเนี่ยอ่อนๆเนี่ยค่อยๆเหนียวไปประคองตำแหน่งที่เราต้องการก่อน
ติดกันเราต้องไปฝานกิ่งตัวต้นแม่ด้วยไหม
ถูกต้องฝาน
ฝานให้พอดีกิ่งกับตัวนี้
ใช่ใช่พอดีกิ่งก็ตัวนี้ตัวที่ตัวเมนที่จะไปเนี่ยแล้วถึงอัดเข้าไป
ครับผม และไอตัวที่เราจะเอาไปแปะเราต้องฝานด้วยไหม
เราก็แบะทำให้มันมีแผลหน่อยเปิดข้างๆสองข้างหน่อย
เปิด หน่อยหนึ่ง ครับผม
ก็อัดเข้าไปให้พอดีพอดี
ครับ
เนี่ยแล้วก็บังคับเข้าไปเลย แค่เนี้ยครับเอาลวดอัดบังลวดบังคับแบบต้นเนี้ยครับ เอาลูกไว้ตรงเนี้ย
แล้วเราเอาต้นอื่นมาปลูกไว้แถวนี้ได้ไหม
ได้
ได้แล้วก็ดึงไปเหมือนเดิม
ใช่ดึงมันเหมือนเดิมได้เอาต้นที่แรงๆอ่ะ
คือเลือกกิ่งก็กิ่งที่แข็งแรง
กิ่งที่ ใช่ใช่กิ่งที่แข็งแรงเลยที่แรงๆอ่ะ
แข็งแรงนะครับต้นอ่อนแอไปแปะบางทีมันก็ไม่ติดให้เนาะ
ไม่ติดให้มันจะไม่ได้ดี
ครับผม นี่ครับ
เนี่ยครับ
อันนี้ก็อีกหนึ่งวิธีการแก้ไขไม้ไม่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ
ครับวิธี พอไม้สวยๆเราจะทิ้งไว้ได้ไงอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับอย่างอื่นมันขึ้นครบหมดแล้ว
ใช่ไหมมันมีครบหมดแล้ว
นี่ครับมีปัญหาแบบนี้นี่นะครับ
ไม้จะจบแล้ว
ใช่
จะจบแล้วมีปัญหา
ขึ้นมามันไม่สวยก็ต้องเสียบ
ต้องเสียบอย่างเงี้ย
วิธีแก้การสร้างไม้มีปัญหาตลอดระยะเวลาการสร้างนะครับผมแล้วเราจะแก้ยังไงเทคนิคยังไงเดี๋ยวเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องขอขอบคุณลุงนิดนะครับผม
ได้ครับ
ที่ให้ความรู้ให้เทคนิคอีกหนึ่งคลิปของพวกเราและคลิปต่อไปเราจะให้ ความรู้และเทคนิคอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม คลิปนี้ดีมีสาระฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเราก็ ขอบคุณลุงนิดก่อนนะครับผมสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ ครับ